สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรครับอยู่ที่บ้านอ่าวใหญ่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดที่นี่ครับทราบมาว่าเจ้าของนั้นใช้สามเกลอในการบำรุงดูแลผลผลิตของเขาโดยเฉพาะทุเรียนผลขนาดเท่ากับกระป๋องนมแล้วเขาบำรุงมาโดยตลอดแล้วเป็นอย่างไรนั้นแตกต่างกับเมื่อก่อนอย่างไรวันนี้เขาเก็บผลผลิตได้ขนาดไหนซึ่งเป็นความอัศจรรย์อย่างไรนั้นมาพบกับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เจ้าของสวนผู้ดูแลเป็นผู้จัดการแล้วก็ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวก่อนครับว่าเป็นใครยังไงครับผม
อ๋อผมนายประเสริฐสมพงษ์ฮะลูกจ้างสวนนี้เองครับ
อ๋อเป็นผู้จัดการที่นี่เลย
ลูกจ้างพอครับ
อ๋อนะครับผม และอีกท่านหนึ่งครับผม
ผมสวัสดีครับผมวิจิตรศักดิ์นะครับเจริญสุขนะครับก็เป็นผู้ที่มา แนะนำแล้วก็ดูแลเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ให้กับพี่ประเสริฐ
อ๋อมีชื่อเล่นว่า
ครับผม เบิ้มครับ
พี่เบิ้มนะครับดังนั้นพี่เบิ้มเป็นที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอและมาแนะนำให้กับพี่ประเสริฐนะครับพี่ประเสริฐมีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีครับ
เอาชื่อพี่ประเสริฐเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมถามเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันครับ พี่ประเสริฐครับสวนของเราเนี่ยเป็นสวนทุเรียนถูกไหมครับ
ครับ
เรามีเป็น ต้นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองนะฮะ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็มันมีลักษณะอายุกี่ปียังไงกันบ้างครับ
มีสิบปีห้าปีสองปี
สิบปีห้าปีสองปี
ครับผม
ที่ขนาดนี้ให้ผลผลิตแล้วนี่อายุกี่ปีครับ
สิบปีกับห้าปี
สิบปีกับห้าปีให้ผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ
ในปีนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับแล้วพี่ประเสริฐครับตอนที่เราได้ รู้จักกับคู่หูใบแพนเนี่ย เรานำเอาเข้ามาใช้ตอนไหนของทุเรียนครับ
ผมเริ่มใช้ตอนเป็นลูกกระป๋องนมฮะขนาดกระป๋องนม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ขนาดกระป๋องนมเมื่อเดือนไหนครับ
มกราฮะ
มกราหกหกนี่นะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มใช้มา
ครับ
ตอนเป็นกระป๋องนมนั่นนะครับมันหมายความว่ามันอายุกี่เดือนแล้วครับตอนเป็นกระป๋องนมนะ
เดือนกว่า
ตอนที่เขาออกจากพอเป็นผลเนี่ยก็เดือนกว่าๆแล้วกระป๋องนมเนี่ย
ๆครับ ครับ
แล้วใช้บำรุงไปถึงขนาดไหนครับ
ใช้มาตลอดฮะเย็นตัด
ม มกรากุมภามีนานี่เดือนมีนา
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง เรากำลังตัดผลผลิตพอดีถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับท่านที่เคารพครับกำลังจะมาเข้าเรื่องกันแล้วครับว่า เพิ่งรู้จัก แล้วนำมาบำรุงดูแลช่วงที่เข้ากระป๋องนมเมื่อเดือนมกราอายุทุเรียนนั้นผลขนาดนี้ผลขนาดหนึ่งเดือนถูกไหมครับ
ครับ
ขนาดนี้เก็บผลผลิตได้แล้วมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรเอาละครับ เราเก็บผลผลิตแล้วตอนที่เรา พ่นนะครั้งแรกอะนะครับเราใช้ทั้งสามส่วนเลยใช่ไหมครับคือสามเกลอเนี่ย
ใช่ครับ
เราใช้คู่หูก่อนกันแล้วกัน
คู่หู
คู่หูในการบำรุงทำให้เกิดความ ผลผลิตมีคุณภาพผลผลิตมีน้ำหนักเนี่ยเราทำยังไงกับการใช้คู่หูครับ
ก็พ่นใบกับพ่นลูกผมใช้น้ำพันลิตรใช้อยู่ประมาณสองครึ่ง
ซองครึ่ง
ครับ
ต่อน้ำพันลิตร
ครับ
กี่วันครั้งครับ
ผมเจ็ดวันแล้วก็มาห้าวันเพราะว่าผมสายแบกต้องเติมอาหารบ่อย
เอาแล้วไงท่านสายแบกมันคืออะไรครับ
คือปริมาณลูกเกินกว่าที่ต้นจะแบกไหว
อ๋อ เราสายแบกคือเราไม่สนใจอย่างอื่น
ครับ
เราต้องการผลผลิตจำนวนมาก
ใช่ฮะ
ให้ลูกมากเขาไว้เพื่อที่จะเรียกว่าให้มัน เยอะๆอะ
ฮะ
เราแบกเราก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
ใช่ครับ
ผมกลับไปถามในอดีตก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะบอกรายละเอียดนะครับ ในอดีตนั้นนะครับพี่ประเสริฐครับ เราใช้ในการบำรุงผลเนี่ยที่เรียกว่าสายแบกเนี่ยอย่างไรครับ
คือต้นหนึ่งสมมติว่า ห้าปีเนี่ย มันก็จะไว้ได้ประมาณสามสิบลูกสี่สิบลูกแต่ถ้าแบกเราสามารถแบกไปถึงเจ็ดสิบแปดสิบลูกได้
ครับ ต้นห้าปีเนี่ย
ครับ
แบกถึงเจ็ดสิบลูกและต้นสิบปีล่ะครับ
ต้นสิบปีร้อยกว่า
ปกติ
ปกติก็อยู่ประมาณแปดสิบ
แปดสิบ
ครับเราสามารถจะแบกไปถึงร้อยยี่ร้อยสาม
แล้วเราใช้เคมีตอนที่ยังไม่รู้จักคู่หูเนี่ยเราใช้เคมีเยอะขนาดไหนครับ
มันก็เยอะอยู่นะถ้าถ้าเป็นกรรมกรก็ถ้าห้าปีนี่คือโทรม ห้าปีคือเจ็ดสิบลูกแปดสิบลูกเนี่ยต้นโทรม
ต้นโทรมเลย
โทรมแต่ถ้าใช้ตรงนี้แล้วไม่โทรม
ไม่โทรม
ครับอยู่ได้
ครับ คำว่าโทรมตอนนั้นนะหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วมันโทรมยังไง
คือใบนี่หมดคือลักษณะต้นนี่คือต้องฟื้นต้นใหม่ทั้งหมดคือเริ่มฟื้นใหม่หมดเลย
ฟื้นใหม่หมดเลย
ครับตั้งแต่รากใบคือขึ้นมาเลย
อืม ใบไม่มีเหลือ
เหลืออะไรก็คือ
มันหงอยหงอย
ถ้าไม่สามารถที่จะเอาผลผลิต ข้างหน้าได้อีกตามที่เราต้องการว่าสิงหาเนี่ยเราจะ ต้องทำใบให้ได้แต่ว่าเอาไม่ได้
อ๋อคือพอมันไม่เหลือก็ต้องเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
แต่มันต่างกันไหมครับกับตอนปัจจุบันเนี้ย
ต่างฮะต่างฮะคือนี่ลักษณะนี้คือใบไม่โทรมอยู่ได้
อยู่ได้
ครับ
โอ้ทั้งห้าปีทั้งสิบปีเลยนะ
ฮะ
อยู่ได้แล้วก็ให้ผลเต็มเลย
เต็ม
เจ็ดสิบลูกต่อต้นห้าปี
ครับ
ร้อยกว่าลูก ต้นสิบปี
สิบปี
ต้นไม่โทรม ลักษณะการต่างๆที่เราใช้หญิงเกษตรด้วยเปล่าครับเนี่ย
ใช้ฮะ
หญิงเกษตร
ใช้ทางทางดิน
ทางดิน
ครับ
ใช้ยังไงครับวิธีใช้
ผมใช้ประมาณสิบสิบวันครั้งต้นหนึ่งก็ ประมาณแล้วแต่จำนวนต้นว่าเล็กใหญ่
ครับถ้าต้นใหญ่สิบปี
ก็ สิบปีผมก็จะใช้ประมาณโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
ครับ
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
ต้นเล็กห้าปี
ก็ครึ่งโล
ครึ่งโล
ครับ
ไอ้สองปีนั้นก็ยังบำรุงไปเรื่อยๆเอาละครับพอเรารู้วิธีการอย่างนี้แล้วเมื่อก่อนนะต้นทุนที่เราใช้เคมีใช้อะไรต่างๆอ่ะ
งานเรื่อยๆ
สายแบกของเรานะ มันต่างกันเยอะไหม
เยอะๆถ้าใช้เคมีนี่ต้นทุนสูงสูง
ไอ้ไอ้สี่สิบต้นไอ้ไอ้สิบปีของเราเนี่ยมันมีกี่ต้น
สี่สิบต้นครับ
สี่สิบต้นห้าปีเรามีกี่ต้น
ห้าปีนี่มี ประมาณร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นเอาล่ะครับท่านที่เคารพครับขนาดนี้เรารู้แล้วครับ ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นสายแบกนั้นไม่ธรรมดา ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดชีวิตเพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมากโดยลืมไปว่าต้นมันจะโทรมนะแต่เขาแก้ปัญหาด้วยสามเกลอครับด้วยกระบวนการเหล่านี้ว่าไม่มีโทรมใบหลังจากนั้นมาสามารถเริ่มต้นในการ ผลิตใบใหม่ได้อย่างทันที
ได้
และก็ท่วงทันทีตลอดเวลาเอาละครับ เงินในการใช้ ทั้งหลายในเรื่องบำรุงดูแลรักษาต้นรักษาใบรักษารากรักษาดินเนี่ย เราใช้ไปเท่าไหร่
โอ้หลายแสน
เอาเฉพาะสิบปีก่อนกันแล้วกัน
นะครับ
สิบปีเนี่ยมันกี่แสนกัน
จำไม่ได้ฮะต้องดูในบิลนะครับจดไว้
แต่หลายแสน
หลายแสน
คำว่าหลายแสนนี่ก็คือ มันไปถึงห้าแสนนะ
ใกล้เคียงเลยถึงเลย
ใกล้เคียงห้าแสน ใกล้เคียงห้าแสนสิบปีสี่สิบต้นห้าปีร้อยกว่าต้นที่กำลังให้ผลผลิต
ฮะ
ห้าแสนหลังจากนั้นตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเนี่ยที่เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเมื่อก่อนถ้ามกราถึงมีนาเนี่ยประมาณห้าแสน ปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ ประมาณสองแสนครึ่งหนึ่ง
สองแสน ครึ่งหนึ่ง
เพราะว่ามันมีพวกยาฆ่าแมลงยาพวกนี้เข้ามาช่วยไง
อ๋อยังต้องใช้ตัวนั้นอยู่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะต้องควบคู่กันไป
นะ
แต่เรื่องการบำรุงดูแลรักษาต้นวางใจอยู่ที่
บนแผ่น
เวอร์แพน
ครับ
สามเกลอโดยเฉพาะเลย
ฮะ
ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทางดินด้วย
ดังด้วย
ก็เรียกว่าท่านที่เคารพครับแทบจะ พูดกันมันลดครึ่งอะนะ
ฮะครึ่ง
ลดครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าสายแบกก็ยังเต็มกำลังอยู่
ในกำลัง
แล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นพลังอำนาจอย่างเหลือเฟือครับว่าเมื่อเจอกับสามเกลอบำรุงแค่สามเดือน พี่ครับ บำรุงอย่างเนี้ย ผมอยากจะไปสอบถามพี่เบิ้มสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมอาจารย์
พี่เบิ้มในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
ตอนมาให้คำปรึกษาเขานั่นน่ะ เรามาให้คำปรึกษายังไงครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ สำหรับพี่ประเสริฐเนี่ย เราเข้ามาปุ๊บพี่ประเสริฐเขาจะคุยกับผมก่อนเลยว่า พี่เขาเนี่ยไม่แต่งไม่ปัดดอกไม่แต่งไม่อะไรทั้งสิ้น
ฮะ
ทุเรียนของเขานั่นนะครับ
เหรอครับ
เขาจะฉีดพ่นอย่างเดียว ครับเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับว่าเขาต้องการแค่ปริมาณคือต่อต้นเนี่ยขอให้ได้ปริมาณรูปทรงจะสวยหรือไม่สวยเนี่ย ยังไงก็ได้ตังค์
อ๋อ
ใช่
เอาละครับผมเพิ่งมารู้ ว่าพี่ไม่ทำอะไรเลย นอกจากให้อาหาร
ให้อาหาร
ใช่ใช่
ไม่ตัดแต่งกิ่งด้วย
แต่งครับ
แต่งกิ่งแต่ง
แต่งแต่กิ่งแต่งแต่ลูกไม่ต้องแต่ง
แต่ลูกไม่ตัดไม่แต่ง
อ๋อ แต่งกิ่งแต่งแต่ว่าไม่ปัด
ใช่ ไม่คีบไม่แต่งไม่อะไรทั้งสิ้น
ลูกไม่แต่ง ไม่เขี่ยอะไรทั้งนั้นนะ
ครับ
อ่า
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อันไหนแพ้คือหล่น
แพ้คือหล่น
ใช่
แพ้ก็ถอยไป
ใช่
ไอ้ที่เดินหน้าก็เดินหน้ากันไปเต็มคาราเบลเลย
ครับ
ใช่
เพราะต้องเอาให้ได้สิบปีร้อยลูก
ใช่
อ่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่
วันนี้เก็บแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เก็บกันครั้งแรกเลยขนาดเนี้ยเราเก็บไปเนี่ยผลผลิตของเรามันเป็นยังไงบ้างหมายความมันต่างกับเมื่อปีที่แล้วมา
ต่างไปเยอะครับลูกทรงสวยกลมกลมใหญ่น้ำหนักใช้ได้
น้ำหนักยังไง
น้ำหนักคือดีดีกว่าปีที่แล้วปีแล้วจะออกทรงผอม
ทรงผอม
ครับคือเนื้อน้อยแต่เนื้อน้อยปีนี้เนื้อกลมลักษณะกลมภูใหญ่ภูใหญ่
เนื้อน้อย ลักษณะกลมภูใหญ่ เอาละแล้วน้ำหนักมันขนาดไหนบ้างครับ
ไซส์ตั้งแต่สามโลถึงหกโล
สามโลถึงหกโล
ครับ
นี่ก็เหมาะเลยสิ
ครับกำอยู่กำลังดี
กำลังดี
ครับ
แล้วก็ลักษณะสีสันของเนื้อล่ะครับ
ใช้ได้ครับสวย สีสวยสีสวย
สวย แตกต่างกับปีที่แล้วไหม
เยอะครับแตกต่างไปเยอะ
เหรอครับ
ครับ
โอ้โหท่านถ้าน้ำหนักดี สามถึงหกโล พอดีนะครับตลาดต้องการที่สำคัญคือสีสวยน้ำหนักได้ แล้วรูปทรงนะครับอ้วนไม่ผอม
ครับ
ไม่เรียวและพวกเขาเรียกตะเข้ตะเข้มีบ้างไหม
ไม่มีครับผมไม่มีแค่
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี
โอเคไม่มีเลยเอาละครับพอตรงนี้ได้ปั๊บนะครับ แล้วเนี่ยขนาดนี้เก็บไปแล้วเนี่ย นี่ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรก
พวกอายุสิบปีทั้งหมดเลย
อ่าสิบปี
สิบปีทั้งหมดเลยเก็บไปชุดแรก
ครับ
ตอนนี้เก็บไปได้กี่
เมื่อวานตัดไปประมาณเล็มหัวออกไปประมาณห้าตัน
ห้าตัน
ครับ
ห้าตันตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบฮะ
โอ้โห
นิดหน่อยครับอาจารย์
นิดหน่อย
สองร้อยยี่สิบ ดัดไปได้ห้าตันแล้วเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
มันยังไม่ได้นับลูกเขาเหลือเท่าไหร่ต้อง
ยังไม่ได้นับอีก
ครับ
ปีที่แล้วเราตัดได้กี่ตัน
ปีที่แล้วน้อยกว่านี้เยอะครับน้อยน้อยกว่าเยอะประมาณสามตัน
สามตัน
สามตันที่เหลือก็เป็นเบอร์หาง
เป็นเบอร์หางอีก
ครับ
ปีนี้ไม่ตกหางเลย
ไม่มีตกตกก็น้อยฮะตกน้อยมากคือจะเป็นโลแปดขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว
โอ้โห ครับ โอ้ย
โลแปดคือทรงกลม
อืม ครับ
ทรงกลม
ทรงกลม
ผ่าน
ทรงดี
ทรงดีผ่าน
อืม
ทรงดี
ดีครับ
ครับ
มีคุณภาพน้ำหนักดี
ใช่
นะ
สีสันดีเปลือกหนามสวยโอ้โห
ใช้ได้ เปลือกบางครับของผมเปลือกบาง ยังไงไม่ ไม่ถึงเส้น
โอ
โอ้้ครับ
อันนี้คือ ตลาดชอบเลย
ครับ
ไม่ถึงเซน
ไม่ถึงเส้น
โอ้โหท่านที่เคารพครับ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มเติมแต่ก็จำเป็นแล้วล่ะครับว่าเราสรุปได้ว่านะครับ สิ่งที่ พี่ประเสริฐเดินทางมาตรงนี้นะครับแล้วมาเจอ โดยพี่เบิ้มมาแนะนำ มาในช่วงจังหวะที่กำลังแบกสายแบกขนาดนี้นอกจากแบกภาระค่าปุ๋ยค่ายาแล้ววันนี้ ก็แบกภาระว่าอยากจะให้ลูกมันเต็มแต่ตอนนี้ครับเป็นการสายแบกเงินถุงเงินถังเข้าบ้านเข้าเรือนนะครับพี่เบิ้ม
ครับ
ผมมองว่าพี่เบิ้มเนี่ยในตอนที่เข้ามาเนี่ยตอนนั้นผมจับถามนิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
พี่เสิร์ชเขาเชื่อไหมครับ
ผมถามว่าพี่เสือเชื่อไหมผมว่าก็มีมีมีความรู้สึกว่าอยากใช้นะแต่ก็ยังแบบว่า แบ่งรับแบ่งสู้ครับว่า
อ่าใช่ครับใช่ฮะ
มันจะจริงเลออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามานะครับ
ฮะ
ลูกเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าทรงดีตลอดนะพี่เนาะ
มันจะหงิก
มันจะหงิกมันจะงอมันจะบิดคือแบบไม่ได้แต่งอ่ะอาจารย์
อ่า
อ๋อ
ครับแล้วพี่เขาก็บอกว่าคือลูกบิดลูกงอคนเงินน้อยก็ยังได้กิน
อืม
อ่าอันนี้คือ concept พี่เขานะครับผมก็ชอบตรงนี้ แล้วก็บอกว่าพี่ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ฉีดพ่นเพราะว่าคู่หูเวอร์แพนเนี่ยตัวเนี้ยสามารถที่จะให้อาหารโดยตรงทางลูกได้
อืม
ยังไงลูกพี่ก็เบ่งภูก็จะขึ้นมา
อือฮึ
เนี่ยครับแล้ววันนี้ผลลัพธ์ที่ก็ออกมาอย่างที่พี่เสิร์ชบอกว่าไปส่งก็ปุ๊บก็ เอ บี
ครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
เพื่อนพ้องพี่น้องครับผมมองว่าสิ่งที่พี่เสิร์ชนั้นนะครับลังเลลังใจ แต่สุดท้ายก็เป็นคนหัวไวใจสู้ถูกไหมครับพี่เสิร์ชครับ
ครับผม
เพราะว่าความลังเลของเรานั้นก็หมายความว่าขาดไปปีนี้แทนที่ปีที่แล้วได้แค่สาม สามตันปีนี้ขึ้นมาห้าตันถ้าท่านลังเลอยู่ครับไอ้สิ่งที่ได้ห้าตันนะมันก็จะหายไปเงินเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นี่แค่มีดแรกครับห้าตันแล้วอีกสองมีดเดี๋ยวมารอกันช่วงบ่ายนี้แหละครับ มีดที่สองจะลงแล้วนะครับเอาละครับวันนี้พี่เสิร์ชครับ
ครับ
ในเมื่อพี่เสิร์ชเคยเป็นคนลังเลลังใจแต่ก็ทุ่มใจสุดชีวิตเมื่อเขามาแนะนำปุ๊บกำลังเป็นลูกขนาดที่กระป๋องนม
ฮะ
แล้วตัดสินใจ อยากจะบอกคนที่กำลังลังเลลังใจที่จะเป็นกลุ่มสายแบกกับเราเนี่ยนะครับหรือกลุ่มที่กำลังอยากจะแบกบ้างไม่แบกบ้างเนี่ยบอกเขาอย่างไรครับช่วยบอกพี่น้องพ้องเพื่อนนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนด้วยครับ
คือเราจะใช้อะไรเราต้องศรัทธาในของที่เราต้องใช้แล้วเราถ้าเรามีความมั่นใจเรามุ่งมั่นไปเลยครับรับรองได้ผลแน่นอน
โอ้โห ท่านที่เคารพครับนั่นคือสายแบกและเป็นสายที่เรียกกันว่าหัวไวใจสู้สายแห่งความสัมพันธ์ตรงนี้ครับก็ถือว่าสิ่งที่เขาเอาทุกอย่างมาผนวกกันความรู้ประสบการณ์คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนได้เป็นอย่างดีขยันขันแข็งนะครับเอาจริงเอาจังและสำคัญครับเป็นคนที่กล้าได้และกล้าเสียแต่ช่วงหลังนี่ครับบอกว่ากล้าแต่ได้ไม่ต้องกลัวเสียเพราะเขามั่นใจกับสามเกลอเวอร์แพนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ประเสริฐเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
และพี่เบิ้มนะครับที่มาได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรทั่วประเทศมีอะไรอยากจะกล่าวท้ายไหมครับพี่เบิ้มครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนร่วมกันในการทำให้การเกษตรรุ่งเรืองครับ
ครับผม ครับก็อยากจะฝากพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ทำสวนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนก็ดีนะครับสวนมังคุดสวนเงาะสวนส้มคือที่เป็นสวนผลไม้ทุกอย่างนะครับ วันนี้นะครับสินค้าของ เวอร์แพนนะครับ ดับเบิลยู ซี ไอ เนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยต่อผู้คน
ครับ
นี่แหละครับมีเงินก็ต้องมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับไม่ใช่มีเงินแล้วสุขภาพย่ำแย่มันก็ ไม่ ไม่คุ้มกันนะครับผมนะครับ
มันปลายไปนั่งรถเข็นนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนกำลังมองหาช่องทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีบวกกับมีเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ตัวอย่างก็อย่างพี่ที่พี่เสริฐได้เจอแล้วนะครับเพราะพี่เสริฐเนี่ยบอกว่าอยากจะทิ้งเคมีเหลือเกินนะครับวันนี้ได้มาเจอกับสามเกลอเวอร์แพนนะครับก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตเราจะยั่งยืน
นะ ฮะดีขึ้นดีขึ้น
โอ้โห
ครับผม
ครับเอาละครับท่านที่เคารพครับนี่คือคำตอบที่เป็นคำตอบจากใจของทั้งผู้แนะนำและผู้ที่เป็นผู้ดูแลจัดการสวนแห่งนี้ท่านที่เคารพครับอย่าลืมครับถ้าท่านต้องการมีความสุขกับการดำรงชีวิตที่เรียกกันว่าใช้ด้านอินทรีย์และที่สำคัญครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างนี้แล้วเราก็ติดตามเราครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะพาไปตรวจสอบไปดูแลและไปเพิ่มครับความเป็นพลังของนักการเกษตรที่เข้มแข็งต่อไปวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้ เย้